เราก่อน
ส่วนสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดในเพลงนี้ Hi Blue Girl
Hi John
You know
How are you? How are you?
how
How are you?
how how
How are you จะตอบปะ
แฉข่าวเช้า
เป็นเรื่องราวของ 2002 ราตรีว่าไงหลัง 2021 ราตรีเจอดราม่ายับในความในใจจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
นะครับ คือมันมีโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาโดยค่ายในแกรมมี่ของเรานี่แหละ White Fox Music นั่นเองนะครับ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้ White Fox ก็ทำมัจฉา
อืม
So What ไง
สวัสดี
ล่าสุดก็เปิดตัวมาเป็น 2021 ราตรีนะครับ 5 สาวแก้มเดอะสตาร์หวาย มิลลีจริง ๆ แล้วก็บลอสซั่ม The Face นั่นเองนะครับ พอปล่อยออกมาปั๊บเนี่ยก็เจอดราม่าสนั่นโซเชียลเลยว่ามันแบบ เฮ้ยทำไมไม่ปังเท่า origi เขาล่าอะไรแบบนี้ ล่าสุด 5 กุมภานายเอ็นออกมาเผยบทสัมภาษณ์ของพี่หญิงรัฐา
โอ้หนูอยู่ในวันนั้นแหละ
พี่หญิงก็คือ
ที่เขาสัมภาษณ์พี่หญิงรัฐาน่ะ
หนึ่งใน2002ราตรีเนาะ
ใช่ชีนี่จ้าชีนี่จ้ามา
ออกมา
เฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจีนี่เนจ้ามา
ล่าสุดพี่หญิงบอกว่าก็ดีใจที่มีคนนำเพลงมาทำใหม่เพลงจีนี่จ๋า 2002 ทำงานมาถึง 19 ปีนับว่านานมากเลยนะ
จริง
ซึ่งเพลงในยุค 2002 กับ 2021 อ่ะมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว
จริง
ตนในฐานะเป็นผู้สร้างงานวันนี้มาเป็นผู้ชมก็เห็นในมุมหนึ่งที่ศิลปินคนอื่นทำบ้างมองว่าเป็นกำลังผู้ชมมากกว่าน้องๆ 2021 ราตรีทุกคนเก่งมีความเป็นตัวของตัวเองข่าวดราม่ายอมรับว่าตกใจกับกระแสที่เกิดขึ้นก็มีความเป็นห่วงน้องๆแต่อีกมุมก็รู้สึกอุ่นใจที่มีแฟนเพลงคิดถึงพวกเรา5คนทั้งนี้เนี่ยตนเชื่อว่าทุกคนตั้งใจทำงานอยู่แล้ววันนี้มีแฟนๆคิดถึง 2002 ราตรีหากย้อนไปตอนนั้น 2002 ราตรีก็ไม่ได้ถูกใจทุกคนเหมือนกัน
จริง
เธอรู้ป่ะมีข่าวแรงถึงขั้นโดนแบน มีข่าวขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มาแล้ว
เสื้อผ้าหน้าผมไง เรื่องการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมไง
อันเนี้ยจริงฉันจำได้
จำได้สิ
ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ
เรื่องเสื้อผ้าการแต่งตัวตอนนั้นไง
ด่าว่าโป๊
จริงฉันจำได้เลย
ฉันจำได้แล้วก็บอกว่าเพลงอ่ะไม่ปัง
เออ
เพลงไม่ดัง
คือมันต้องให้เวลาอะถ้าพูดตรงๆจริง
เธอตอนนั้นแกมีต้องส่งจดหมายขอโทษนะ แล้วเขาก็เลยปล่อยผีเสื้อราตรีออกมาเลย
อืม
จำได้ปะ
ใช่จะไปกับแสงสีตอนนั้นน่ะ
เพลงก็โดน MV ก็โดน
เออ
เราก็บอกว่าไปยุ่งคนอินเดียไม่พึงพอใจกับการแต่งตัวแบบนี้มันโป๊
แต่จริงๆแล้วเอาตรงนะ
เธอจำได้ใช่ไหมบุ๊ก
จีนนี่จำได้ถ้าเกิดคนพูดอ่ะคือตอนนั้นเราต้องแยกออกกันนะว่าอินเดียกับอาหรับมันแตกต่างกันนะ
ใช
อาหรับ่เนี่ยมันคือตะวันออกกลาง
ถ
อินเดียูเนี่ยมันคือ
ก
Asian เลยนะเธอเพราะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันต้องแยกมุมให้ออกอ่ะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนอกจากพี่หญิงรัฐาแล้วยังมีพี่เบลไชน่าดอลล์ออกปากชื่นชมน้องๆ
นั่นแหละ
2021 ราตรีว่าทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจและมีความพยายามในการนำเพลงของตนเองกลับมาทำใหม่พร้อมย้ำว่าไม่อยากให้มีการเปรียบเทียบเพราะยุคสมัยมันแตกต่างกันถึง 19 ปีแล้ว
ใช่
และยังรอว่าตกใจกับกระแสที่เกิดขึ้นนะ
หนา
ตัวพี่เบลเองบอกว่ายังไงเพลงจีนี่จ๋า 2021 มีการปรับเปลี่ยนเรื่องดนตรีทันสมัยมากขึ้น แต่ด้วยความที่แฟนๆ ยังติดภาพเวอร์ชันเก่า 2002 ราตรีจึงทำให้เป็นประเด็นขึ้นมา ตนและขอบคุณแฟนๆ และก็ยังไม่ลืมพวกเราทั้ง 5 คน และก็ไม่อยากให้มองว่า 2002 ราตรีฆ่าไม่ตายเพราะไม่อยากให้มีการเปรียบเทียบกัน
อืมภาพรวมนะภาพรวมนะ
รู้ไหม อืม
เราอะได้โทรไปคุยกับคนที่ทำโปรเจกต์นี้เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะเป็นพี่ที่รู้จักกัน
ค่ะ
ก็พูดกับพี่เขาตรงๆ
ว่า
พี่อ๋องชอบเพลงมากชอบเลยเพราะรู้สึกว่า
อืม
beat เบิร์ดที่เขาคิดมามันเป็นแนวดนตรีของคนยุคนี้อ่ะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคอหอสอตอ
อืม อืม ความเห็นส่วนตัว
คือมันไม่ได้เร็วแบบจังหวะเดิม
ห้า
หลายคนพูดว่ามันเต้นลำบากมันอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันก็ตืดๆในแบบของเพลงยุคนี้ มันก็ไม่ได้แบบเผ็ดแซ่บเหมือน
อืม
90เธอเข้าใจป่ะเราก็บอกพี่ตรงๆว่าเราชอบเพลงแต่เราอะติด
อืม
MV
นะ
เราอะงง MV นิดนึง
อืม
เรารู้สึกว่าภาพมันสีมันเยอะไปนิด
เออ
นึกออกป่ะแต่
อืม
performance ของทุกคนเราก็ไม่คิดว่าจริงๆจะเต้นได้ขนาดนี้
เออ
เราตามใจจริงๆนะก็เห็นว่าเขาเต้นอยู่แหละแต่ก็ไม่คิดว่าจะมา full performance แบบนี้
ก็จริงอ่ะ
นี่ไงนึกออกปะแก้มเองแก้มมาทำได้ดีหวายไม่ต้องพูดถึง
เออไหวก็คือของเขาอยู่แล้วอะสไตล์เนี้ยอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกัน
ใช่ นี่ไง ส่วนสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดในเพลงนี้ฮอมายังฮะฮอมายังฮะหล่อนออกมาหรือยัง
คำถาม เออหล่อนออกมายัง
ชอบมาก แต่ว่าน้องแบบฮอมายัง
บอสซัมก็ถามว่าอะไรฮะ
ฮอมายัง
ฮะ
ฮอมายัง
อะไรนะ
หล่อนออกมาหรือยัง
อ๋อ โอเค
ชอบมากเอาใหม่เอาใหม่
นี่ไง
cover อีกที 5 4 3 2ฮอมาหรือยัง
อืมอ่ะ ฮะ
ฮอมาหรือยัง
ฮะ
ฮอมาหรือยัง
อะไรนะ
หล่อนจะออกมาหรือยัง
อ๋อดึงลิ้นนะหนูเออดึงลิ้นออกเนาะ
เข้าใจยังเป็นเทคนิคการร้องเพลงแบบ
ฮอมารยา
ฮอเรนนะ
เออฮอมารยา
ก็คือเป็นการพูด like something Thai
ยา
แต่เป็นภาษาไทยสำเนียงอังกฤษแต่เป็นภาษาไทย
ยา ฮอมารยา
Hi Google
Hi John
you know
ฮอมารยาฮอมารยาฮอมารยาฮามาอยู่จะตอบปะ
how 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 เออ
เรานำมาอย่างนะเดี๋ยวพอเลยออกไปแป๊บนึงสักประมาณปี2
นี่ไง
ปีคนก็จะรู้สึกแบบเธอว่าบุญบาปนะคือคิวเปิดทุกอันนะจ๊ะ
ใช่
เนี่ยดราม่าเธอรู้ไหมดราม่านี้ทำให้
จริง
MV ตัวเก่าอะพุ่งทะลุเกือบ20 ล้านแล้วนะ
อ่ะฉันพูดเลยดราม่าครั้งนี้ทำให้เพลงนี้ก็คือ
อืม 5 ล้านอะ
6 ล้านวิวแล้วตอนนี้จะ6 ล้านวิวแล้วเธอ
เออ 6 ล้านแล้วนะเธอ
ปล่อยมา5วันเธอ4 วันเธอวันนี้
เธอ เอาตรงป้าคนด่าก็ยังเข้ามาดูอ่ะตรงนี้น่ารัก ถึงด่าก็เข้ามาดู ตรงนี้รัก
ใช่
แต่เข้ามาดูเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ยังดู
ไม่หรอกคืออะอย่างความเห็นคุณผู้ฟังอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังบอกว่ามันบงก็ต้องพูดว่าบงอย่างงี้อ่ะโอเคเราก็เข้าใจ
อืม อืม
นึกออกปะคือถ้าถามเรา เราก็เชื่อ ในความแตกต่าง
อืม
นึกออกปะ
อืม
เดี๋ยวซิงเกิลหน้าก็ต้องรอดูก็ถ้าบงอีกก็อ่ะก็ว่ากันอีกก็ว่าไปอย่างงี้ไง
ใช่ เออ อ่ะคุณผู้ชมก็บอกว่ามันเป็นธรรมดาของการออกมาแบบทำเวอร์ชั่นใหม่เวลารีเมคก็ถูกเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่าอยู่แล้วเหมือนละครแหละคุณผู้ชมถ้าเกิดเวอร์ชันใหม่ทำไม่ปังถ้าเกิดเวอร์ชันที่แล้วอ่ะมันก็โดนด่าอยู่แล้วเหมือนละครนั่นแหละ
อืม อืม ใช่ อืม อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราจะนั่งดู rerun ตลอดทั้งชีวิตมันก็ไม่ใช่ไงเธอเข้าใจปะ
อื มถูก
มันก็ต้องมีอะไรที่รสชาติใหม่ๆบ้างอย่างละครเรื่องเมียหลวงเนี่ยเขาก็กลับมาทำใหม่เห็นไหมเธอแต่เราน่าจะมีแบบเพลง
<laughs>
cover มาแต่งใหม่เลยดีกว่า
ไม่เอาเธอใช่ไหมก็ cover
แต่งใหม่เลย
เพราะถ้า cover แล้วเดี๋ยวโดนไง
เราไม่ดีอีกแล้วก็เอาเพลงใหม่เลย
เออ
เพลงหิวหอย
หิวหอย ทานอะไรมาหรือยัง
ใช่ยังพักหอยต้องร้อน เอาใหม่ดิ
เธอ ฮะ
หิวหอย
หิวหอย ทานอะไรมาหรือยัง
ใช่ยังพักหอยต้อง
อ๋อเออ
พักหอยกันหน่อยดีไหม
ถูกต้อง
เข้าใจป่ะ
ใช
เออก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดี
่ ถูกต้องกลุ่มนี้ค่ะ 2022 ราตรีบุกโกะอ่องอ่องนุยมะตูมเอกกี้ราตรีสวัสดิ์อ๋อไม่ใช่ละ
ๆนี่
ไม่ใช่ <laughs> ต้องกลุ่มนี้ค่ะบุกโกะอ่องอ่องนุยมะตูมเอกกี้ 2022 ราตรีสวัสดิ์
แฉข่าวเช้า